สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน ผมบังเกษมสี่เกลอบันเทิงวันนี้ลงพื้นที่ที่อยุธยา จังหวัดอยุธยา นะครับ เป็นพิธีกรภาคสนามของดาราวาไรตี้นะครับ วันนี้นะครับ วันนี้ที่อยู่ด้านซ้ายมือของผมนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะได้รู้นะครับว่าเขานั่นคือใคร เขามาจากไหน เขามาทำอะไรสุโธนะครับสร้อยคำนะครับ
สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับท่าน
สวัสดีครับบังครับสวัสดีครับครับ
เลขาธิการพรรคนะผมรู้แล้วว่าเป็นนะนักการเมืองเนาะ
ครับ
นะครับ วันนี้ผมอยากทราบว่าท่านมาลงพื้นที่ที่ อโยธยาจังหวัดอยุธยานี้เพื่ออะไรครับ มาทำอะไร
วันนี้มีโอกาสได้มาพบพี่น้องประชาชนในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับดูว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างหลังจากที่อยู่ในสถานะโควิดนะ
ครับ
เราต้องเข้าใจว่าช่วงนี้ประชาชนทุกคนอยู่ในภาวะตึงเครียดเรื่องปัญหาของโควิดที่เราเผชิญกันอยู่นะครับพอดีได้มาสัมผัสในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็เริ่มเห็นแล้วว่าแนวทางต่างๆมันเริ่มดีขึ้นนะครับ ในการท่องเที่ยวและก็ในการใช้ชีวิตของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับวันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดี
ครับ
นะครับ เราก็มองเห็นว่าพื้นที่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยมันเข้าสู่กรอบเวลาที่เราจะต้องมานั่ง บูรณะฟื้นฟูนะครับเพื่อให้มันเข้าสู่รูปแบบเดิมๆเหมือนที่เราเคยดำรงชีพกันมาอยู่นะครับเพราะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับท่าน
ครับอันนี้เป็นที่ที่ท่านพูดเนี่ยคือประชาชนอาจจะค้างคาว่าที่จะมาบูรณะนี่คือแหล่งท่องเที่ยวใช่ไหม
ใช่เพราะเราเป็นเมืองวัฒนธรรมเมือง
ครับ ครับ
มรดกโลกใช่ไหม
ครับ
มรดกโลกนะครับตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็ประเทศไทยเราเนี่ย
ครับ ครับ
การท่องเที่ยวเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องสำคัญเป็นแหล่งที่มาของรายได้หลักเราต้องมาเข้าใจอยู่ตรงที่ว่าหลังจากโควิดมาแล้วเนี่ย
ครับ
เราจำเป็นที่จะต้องดูแลเรื่องปากท้องของพี่น้องประชาชน
ครับ
เราต้องดูแลเรื่องของรายได้ที่รัฐจะคุยกันมาในเรื่องของเมืองมรดกโลกนะครับของพระนครศรีอยุธยาซึ่งหลายๆหลายๆประเทศประชาชนทั่วโลกเนี่ยสนใจคือเรามีโอกาสได้คุยกับพี่น้องประชาชน
ครับ
ที่เป็น ชาวต่างประเทศนะครับโดยเฉพาะคนญี่ปุ่น
ครับ
ญี่ปุ่นรู้สึกว่าจะมีประวัติศาสตร์ที่ผูกพันกับจังหวัดพระนครศรีอยุธยามาตั้งแต่สมัยโบราณ
ครับ ครับ
นะครับตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีของบ้านเรานะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราพูดถึงอยุธยาปั๊บเขาจะรู้สึกว่าเอออยุธยาเหรอพระนครศรีอยุธยาเหรอ
ครับ ทุกคนจะรู้ไหม
รู้
ทุกคนรู้หมดนะเด็กๆก็รู้หมดแล้วว่าภาษีอยุธยานะ
อ่า ดูก็ บางไปดูว่ามันจะมีเมืองหนึ่งเมืองหนึ่งใช่ไหมหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งที่เป็นหมู่บ้านญี่ปุ่นใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเราจะมองเห็นได้ว่าความสำคัญความผูกพันตรงนี้แหละมันจะเป็นบ่อกเกิดของการท่องเที่ยว
ครับ ครับ วันญี่ปุ่น ครับ
นะเป็นบ่อกเกิดของการมีส่วนร่วมของคนต่างประเทศที่จะเข้ามาท่องเที่ยวในบ้านเรา
ครับ ครับ
นะครับสำหรับจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ครับ
นะครับ
กับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ ก็ได้ยินเสียง จากเลขาธิการพรรคแล้วนะครับแต่ที่ยังไม่ได้แนะนำเลยว่าพรรคอะไรเนาะยังไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวให้ทาง เลขานาสุโธนะครับ ซึ่งเป็นเลขาธิการพรรคนะครับ ให้แนะนำว่าชื่อพรรคอะไรนะครับ ใครเป็นหัวหน้าพรรคนะครับเชิญเลยครับ
ต้องขอเรียนท่านผู้ชมในรายละเอียดของพรรคดังนี้นะฮะ พรรคของเรานี่ก็คือพรรคพลังสังคมใหม่นะครับโดยการนำของท่านดร.ชวลิตกีรติ ขจรพงศ์กีรตินะครับ
ครับ
เป็นหัวหน้าพรรคนะครับแล้วก็มีผมสุโธสร้างคำเป็นเลขาธิการพรรครวมทั้งผู้บริหารคณะกรรมการพรรคอีก15 ท่านรวมเป็น 17 ท่านนะครับ
ครับ
เป็นพรรคการเมืองที่มีสำนักงานสาขาครบทั้ง4ภาคก็คือภาคเหนือที่จังหวัดน่านภาคอีสานที่จังหวัดสกลนคร
ครับ ครับ
ภาคกลางที่จังหวัดกาญจนบุรีและภาคใต้ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับแล้วก็มีสมาชิกตอนนี้ณปัจจุบันตอนนี้นี่มีสมาชิกแล้วเนี่ยประมาณ
ครับ
7,000 คนนะครับซึ่งกำลังจะเข้ามาสมทบอีกเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีนโยบายที่เป็นนโยบายที่ให้ความสำคัญกับพี่น้องประชาชนรากหญ้านะครับอีกหลายๆนโยบาย
ครับ
ซึ่งตรงนี้ก็คงจะได้มีโอกาสได้นำเสนอท่านผู้ชมไปด้วยนะครับ
ครับ
ทีนี้อยากจะยกตัวอย่างสักหนึ่งนโยบาย เรื่องของการท่องเที่ยวมันเป็นเรื่องหลักของประเทศไทยที่จะทำรายได้เข้ามา เรามีนโยบายเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงถาวรนะครับแบบถาวรก็คือเราอยากจะ ให้ประชาชนผู้สูงอายุจากทั่วโลกนะครับ ที่มีฐานะเข้ามาพำนักอาศัยระยะยาวในบ้านเรา ซึ่ง มีหลายๆประเทศที่ให้ความสนใจในเรื่องนี้อย่างเช่นสมมติว่าประเทศญี่ปุ่น
ครับ
นะอเมริกายุโรปเนี่ยทุกคนก็สนใจเข้ามาที่บ้านเราเพราะเรามีจุดขายคือเรามีวัฒนธรรมที่เข้มแข็งเรามีการต้อนรับจากขนบธรรมเนียมประเพณีที่เราเป็นคนไทยเรามีอาหารการกินที่อุดมสมบูรณ์เรามีภูมิอากาศที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือเป็นปัจจัยหลักโดยเฉพาะถ้าจะมาจากฝั่งยุโรป เรื่องของแสงแดดเป็นเรื่องที่ ประเทศประชาชนที่อยู่เมืองหนาวเนี่ยเขาให้ความสำคัญนะครับมันเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ
ครับ
นะครับนี่แหละคือจุดขายอยู่ตรงนี้ทีนี้ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยเราจุดเด่นๆของเรามีครบนะมีครบหมดเลยในสิ่งที่ผมพูดเมื่อกี้ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินสมบูรณ์นะฮะแล้วก็ด้วยการต้อนรับของพี่น้องประชาชนคนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องและมีความ
ครับ
ข้องเกี่ยวกันเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ น่าสนใจนะ เนื่องจากว่า ญี่ปุ่นเนี่ยเขาเป็นประเทศผู้สูงอายุ นะครับหมายถึงว่าประชากรของเขามากกว่า
ครับ
25% เป็นผู้สูงอายุที่มีอายุมากกว่า 60 ปีขึ้นไป
ครับ
แล้วประชากรเหล่านี้เขาจะมีสวัสดิการจากรัฐที่ดีนะฮะโดยมี การดูแลจากภาครัฐในการที่จะเข้ามา support เขาให้ดำรงชีวิตอยู่อย่างมีความสุข
ครับ
นะครับแต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องเข้าใจว่าญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศที่เขามีระเบียบเขาเป็นประเทศที่ค่อนข้างที่จะเข้าใจยากสำหรับนานาประเทศ
ครับ
นะครับ ถ้าเราสามารถที่จะดึงดูดหรือเอาเรื่องของความสัมพันธ์ตั้งแต่ประวัติศาสตร์ตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยมาร่วมกัน
ครับ
ดูซิว่าพระนครศรีอยุธยาก็น่าจะเป็นจังหวัดหนึ่งที่คนญี่ปุ่นให้ความสนใจนะครับก็เลยอยากจะเรียนพี่น้องในลักษณะแนวนี้
ครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับท่านเลขาธิการพรรคลงมาพื้นที่นะครับก็มาพบปะประชาชนที่นั่งอยู่ด้านขวามือของผมนี่นะครับก็มีท่านอาต้อยนะครับหรือประชาชนที่นั่งเรียงรายอยู่ด้านหน้านี้นะครับเพื่อว่ามาฟังนโยบายนะครับของพรรค พลัง สังคมใหม่นะครับว่าเศรษฐกิจบ้านเมืองจะเป็นยังไง นะครับก็มาฟังนโยบายของพรรคพลังสังคมใหม่กันครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ช่องทางเพจและข่าว ออนไลน์ ช่องทางต่างๆนะครับเดี๋ยวบังเกษมก็จะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเลยนะครับวันนี้ ผมบังเกษมสี่เกลอบันเทิง เป็นพิธีกรภาคสนาม ต้องขอลาท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านไปก่อนครับ สวัสดีครับ